เพื่อนฝากถามนะครับคือเพื่อนเป็นผู้หญิงอ้วนมาตั้งแต่เกิด พอโตมาก็ยังอ้วนอยู่นะทานอาหารอะไรไม่ได้มากเลยเพราะทานเข้าไปแค่นิดเดียวเนี่ยก็จะอ้วนขึ้น ก็ทรมานกับความอ้วนแล้วก็ไม่มีความมั่นใจในตัวเองเลยฝากถามว่ากรรมอะไรที่ทำให้มีรูปร่างอ้วนทำให้อยากทานอะไรก็ไม่ได้ทาน ไม่มั่นใจในตัวเองและต้องทำกรรมใหม่อะไรที่ชาติหน้าจะได้ไม่เกิดมาอ้วนอีกคือถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับรูปทรงนะครับเกี่ยวกับ ไอ้ลักษณะทางกายที่ทำให้เกิดความไม่มั่นใจในตัวเองเนี่ยมันมีกรรมอยู่หลายอย่างที่ทำให้มีอันเป็นไปเช่นนั้น อย่างถ้ามีอยู่ในพระคัมภีร์เนี่ยก็ยกตัวอย่างง่ายๆเช่นว่า คนที่ขาสั้นนะจะเป็นพวกที่ เคยไปมีความกระด้างกระเดื่องหรือว่ายกตนข่มท่านหรือว่ามีความอวดโอหังนะหรืออย่าง อะไรลักษณะพวกตาส่อนลักษณะพวก อะไรที่มันเกี่ยวกับ ที่ทำให้ตามันไม่น่าดูไม่ดูดีอะไรต่างๆเนี่ยก็เพราะว่าเคยเล็งแลคนไว้ด้วยสายตาที่ผูกโกรธนะไปจ้องให้เขากลัวอยากจะให้เขา รู้สึกว่านะตัวเองน่าเกรงขามอะไรแบบนั้นนี่ก็เป็นตัวอย่างว่า ลักษณะที่ไม่น่าพึงพอใจล้วนแล้วแต่เกิดจากบาปจากกรรมนะถ้าหากว่าเรา มองอย่างนี้ว่าความอ้วน นะเป็น บางคนเนี่ยคือต้องยอมรับตามจริงนะครับว่า ถึงจะกินน้อยหรือกินมากก็อ้วนอยู่ดีแล้วก็อ้วนมาตั้งแต่ เกิดคืออ้วนกรรมพันธุ์นะคือถ้าอ้วนกรรมพันธุ์เนี่ยจะถึงยังไงก็จะไม่ค่อยจะลดนะมันทรงมันจะอยู่อย่างนั้นนะก็อาจจะในลักษณะที่ทำอะไรเกินๆนะครับไอ้ลักษณะที่มันจะทำให้คนเขารู้สึกไม่ดีแล้วก็มี อะไรที่มันเกินๆมาเนี่ยนะอย่างภาระเกินๆหรือว่าไอ้ความทำอะไรที่มันน่าเกลียดแบบเกินๆ คงจะเข้าใจแหละนะว่า เวลาคนเราเนี่ยอยากจะทำอะไรโชว์พาวหรือว่านะแสดงอำนาจข่มคนอื่นเนี่ยบางครั้งบางคราวมันทำอะไรน่าเกลียดได้มากมายนะครับหรือไม่ก็บางที อยากจะอวดอยากจะ มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีลักษณะการกระทำอะไรที่ทำให้คนเขารู้สึกว่าอันนี้ใหญ่อะไรแบบนั้นนะมันก็มีผลมาได้ทางร่างกายซึ่งร่างกายเนี่ยนะ โดยมากแล้วจะต้องเป็นวิบากที่เกี่ยวกับกรรมซึ่งทำมาเป็นประจำ คือเป็นนิสัยติดเป็นนิสัยจะมีข้อยกเว้นอยู่น้อยที่ไปเกี่ยวข้องกับผู้ทรงคุณนะครับอย่างเช่นถ้าหากว่า กราบไหว้ผู้ทรงคุณอย่างพระอรหันต์หรือพระพุทธเจ้าด้วยความเคารพด้วยความศรัทธาเพียงไม่กี่ครั้งก็มีสิทธิ์ที่จะ บันดาลให้เกิดรูปงาม ในชาติต่อๆมาได้นะแต่เป็นรูปงามที่งามอาจจะงามไม่เสร็จงามไม่หมดงามไม่หมดจดเพราะว่ากิริยาหรือว่าวาจาความคิดการกระทำอะไรต่างๆเนี่ยโดยทั่วไปโดยปกติไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะมันก็ สรุปง่ายๆก็คือนะถ้าหากว่าเรามีรูปร่างที่ไม่น่าพอใจนะครับ อาจจะ ด้วยสิ่งที่ เราลืมไปแล้วว่าเคยทำอะไรมานะก็ขอให้จำได้ก็แล้วกันว่าปัจจุบันเรากำลังทำอะไรอยู่นะอย่างที่ ในคำถามก็บอกมาอยู่แล้ว ทานอะไรเข้าไปนิดเดียวจะอ้วนขึ้นนะก็ให้ศึกษาปัจจุบันเนี่ยมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องอาหารนะครับค่อนข้างจะมากทีเดียวว่าอาหารชนิดไหนกินเข้าไปแล้วไปกระตุ้นความอ้วนขึ้นมาไปกระตุ้นให้เกิด การ หลั่งสารหรือว่าทำให้เกิดการสะสมอะไรต่างๆเนี่ยนะที่จะงอก ส่วนเกินออกมาโดยที่มันไม่สามารถจะทำให้ยุบกลับไปได้โดยง่ายก็ศึกษาแล้วก็ระมัดระวังเพราะว่าเรื่องของกรรมเนี่ยนะมันไม่สามารถที่จะมาว่าเอ๊ะจะทำกรรมอะไรแล้วไม่อ้วน ในชาติปัจจุบันเพราะว่าของที่ถูกวางแผนไว้ ที่มันปรากฏเป็นลักษณะของกายเนี่ยนะอันนี้จำเป็นคีย์เลยก็คือว่ามักจะมาจาก กรรมที่ทำมาเป็นประจำทั้งชาตินะครับก็คงจะไม่มีว่าเราไปทำบุญอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วมันลดความอ้วนได้แต่ว่าการความรู้แล้วก็การศึกษาเกี่ยวกับเรื่องความอ้วนนั่นแหละอันนี้เป็นของตรงเลยนะฮะที่จะทำให้เกิด การ ควบคุมนะฮะแล้วก็มี อาจจะไม่ได้ผลน่าพอใจถึงที่สุดแต่อย่างน้อยที่สุดก็ไม่ ได้ผลที่นะเราไม่พึงประสงค์นะครับไม่แย่เกินกว่าที่เป็นอยู่นะ